สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดไข่ตุ๋นเนียนๆเด้งๆ เตรียมไข่สี่ฟองเด้อจ้า ไข่สี่ฟองตอกใส่แก้ว ตอกลงไป จุกจุกจุก นะ ผู้ใดอั่น สิใช้อั่น โอ้ยเนาะ จะสิว่าจั่งใด ผู้ใดสิใช้ขนาดส่ำใดก็อั่น สิใช้จักฟองก็ใส่เด้อ เออ พอใส่แล้วมัน อั่น เอายางรัดตามรอยแล้วบัดนี้ ตามรอยว่า เออ เรามีไข่สูงส่ำใด อั่น ขนาด อั่น เท่าใดของแก้ว แล้วเราก็เอาน้ำใส่อีกสองแก้วเด้บัดนี้ค่ะ ไข่แล้วก็เอาน้ำใส่สองแก้วเด้อ เนี่ยเตรียมน้ำไว้ เอ้า อย่าพึ่ง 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 <laughs> ว่าสิเตรียมน้ำก็ได้ ว่าสิเทน้ำลงไปก็ โอ้ยเนาะ ยึกก่อน อั่น ตีไข่ก่อน อืม มันจะ อั่น เวลาใส่น้ำมันสิ อั่น ตียาก บ่แม่นหยังดอก ก็เลย อั่น ตีไข่ก่อน แล้วก็ปรุง และคนมักใส่หยังก็ใส่เด้อ บีหั้นสิใส่ อั่น รสดี ใส่รสดีกับ อั่น ฝาเขียว อืม ใส่กับรสดีกับฝาเขียวแล้วก็ อั่น ผสมให้มันเข้ากันแล้วบัดนี้ก็ แล้วจั่งเทน้ำลงเด้อ หนึ่งแก้ว ขนาดส่ำหนังยางเด้อที่เรารัดไว้น่ะ ต่อแล้วก็แก้วที่สอง เอา เทลงไปบัดนี้ ตีบัดนี้ ผู้ใดมักเค็มมักจางมักนัวมักหยังก็ปรุงตามใจเจ้าของเด้อ อันนี้หั้นมักแบบนี้ ก็สิใส่รสดีกับ อั่น กับฝาเขียวมันสิกลมกล่อม แซ่บ เอากระแตง เอากระแตง <laughs> เอากะ มันสิหยัง ตะ ตะแกรง อืม มา มากรอง เอาไข่ที่มันบ่เนียนออก แล้วก็ตักฟองมันออกแหละ อืม บ่ยาก แป๊บเดียวดอก อืม ตักก็บ่ได้ตักออกเบิดดอกบีก็ได้ หั่นอันนั้นนะ เขาเรียกว่าแรปอ๋อ บ่แม่นแรป อั่น เป็นเงินเงินนี่นะ ซีล แผ่นเงินเงินเขาฮ้องว่าหยัง เนี่ย มันเรียกอันเนี้ย เออ แผ่นเงินเงินนี่แหละ มา มาปิดแล้วก็ไปนึ่ง น้ำเดือดก่อนเดะ น้ำเดือดแล้วก็เฮ็ดไฟอ่อน อืม นึ่งยี่สิบนาที แล้วแต่ขนาดเดะ ถ้า ถ้าถ้วยน้อยก็สิบห้านาที อันนี้ถ้วยใหญ่ก็ยี่สิบนาที นี่ เบิ่งน่ะแหมเด้งหวา เด็กน้อยมักขนาดแซ่บ